รักนะ
อืม ต้องการอีหยัง
ตัว ตัวซื้อ
พ่อ
ไหม
ฉันหูจักว่าเธอ
หนาเธอหนารักเหมือนโหลดเหมือนเหรียญเลย กลุ่มกลุ่มบิ๊กบิ๊กเลย
เธอบ่ได้บอกหาฉันจะเธอหรอก
อืมจุ๊บแปลงแขวไปนี่ กินตัวหัวแปลงแขวไป
อืม
สภาพแปลงแขว
ฉันกินปลาดุก
ถ้าจุ๊บลงมากินถ้าแปลงแขวไป
แต่งแล้ว
ตัว
โอ้ยฉันบ่เห็นอย่างฉันเอาดังจูบ
พอ
อืม
พอพอพอเอียงเอียงหน่อยเอียงมัน
วันนี้แม่มีรางวัลให้ เธอสิมาบอกหาฉันเนี่ยเธอต้องการอย่างบอก
ฉันได้รางวัลแหละเมื่อนี้เดี๋ยวให้ลูกรับกันเด้อ
บอจบ
อ๋อก็ว่าเสียรางวัลเนาะ
บอบอให้
อ๋อ
บอให้
ให้รางวัลยังขนาดสรุป
มีน่าสิหายอยู่รอแป๊บ รอแป๊บ นี่จ้า
โอ
ดีถอก้ล้างลำไส้กินซะ
ย รางวัล
จะได้ขี้ดีๆจะได้ท้องไม่อืด
รางวัลแปดโมงเช้า
สำหรับคนใดที่แบบว่าท้องผูกท้องอืดริดสีดวงกรดไหลย้อนเด้อจ้าแนะนำเลยว่าเอาไปกินเด้อตัวนี้คือมีพอมีแม่เป็นริดสีดวงซื้อไปแล้วเด้อพี่น้องอยากได้บุญเพราะว่าผู้เฒ่ามักสิเป็นริดสีดวงและอีกอย่างหนึ่งผู้หนุ่มผู้สาวจังสิว่าต้องเฒ่าหรอกค่ะเป็นแล้วค่ะริดสีดวงเพราะว่าขี่ยากทายยากขี่แกนขี่เหนียวนะคะตัวนี้คือเป็นดีท็อกล้างลำไส้คุณแม่แพรวพราวกินเบิดเงินเบิดบาทพี่น้อง กินเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายลดหุ่นเออบ่ให้บวมอืม บ่ให้บวมบ่ให้มีปัญหาเรื่องท้องเรื่องไส้เรื่องการขับถ่ายเออดีท็อกล้างลำไส้คุณแม่นะคะวันนี้มีโปรสุดพิเศษสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะจ๊ะ สำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ใครที่เป็นลูกค้าเก่าโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งนะจ๊ะ ลูกค้าเก่าที่สั่งกินประจำรีวิวให้แน่แล้วก็เอาไปเลยโปรโมชั่นนี้สองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กนะคะแต่สำหรับคนใดที่เบิ่งคลิปนี้หรือว่าเคยเบิ่งไลฟ์สดเคยเบิ่งอีหยังคุณแม่มาแต่ว่า บ่เคยซื้อบ่เคยกินจอบอยู่แต่ว่าบ่กล้าซื้อบ่กล้ากินวันนี้คุณแม่มีโปรกล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีพี่น้องคะตัวนี้สำหรับคนใดที่ทายยากขี่ยากขี่แกนขี่บ่ออกบอกบ่ถือลิซี่ดวงกดได้ยองเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้บ่ต้องซื้อชุดโปรโมชั่นแนะนำเลยว่ากล่องเล็กกล่องเดียวสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้ใครสั่งส่งฟรีสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแบบโอนปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบบาทมีระบบเก็บปลายทางสำหรับกล่องใหญ่สำหรับลูกค้าประจำกล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบบาทสั่งสองกล่อง หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรีแถมกล่องเล็กมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทฟรีทันทีและส่งฟรีแบบโอนปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบบาทไผที่กินบ่ขี่ท่ายยากพุ่งออกลงพุ่งหนาท้องย้วย มีไขมันส่วนเกินหลายกินหมูกระทะชาบูกินแอลกอฮอล์มีโรคประจำตัวกินได้เบาหวานความดันไทรอยด์กินได้พี่น้องตัวนี้ถ้าใครทานแล้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงยินดีคืนเงินดีท็อกล้างน้ำใสแพ้วพราวใครที่ทานไฟเบอร์ยาถ่ายยาขี้มาร้อยยี่ห้อพันยี่ห้อกินแล้วไม่เห็นผลเปิดใจให้ดีท็อกคอยบ่ต้องซื้อชุดโปรโมชั่น ใครที่ไม่เคยกินไม่เชียร์ชุดโปรเชียร์กล่องเดียวกล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีสำหรับคลิปนี้เท่านั้นโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งให้เฉพาะคลิปนี้เพราะว่าที่จริงโปรนี้หมดไปแล้วนะคะสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กใครจะเอารีบเอากล่องเดียวสามร้อยห้าสิบบาท ส่งให้ฟรีระบบเก็บปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบบาทใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยค่ะขี้ไม่ออกบอกแพรวๆกินแล้ว L กิ่ว L S ลงเร็วใครที่ทานยาลดความอ้วนแนะนำว่าให้ดีท็อกล้างลำไส้ออกก่อนนะจ๊ะสนใจพิมพ์สนใจได้เลยจ้า